สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำโบนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้นง่ายๆไปก่อนนะครับ ซึ่งรูปซึ่งรูปแบบของโบก็จะมีหลากหลาย หลากหลายสี หลากหลายรูปแบบการจัดด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ รวมทั้งวิธีการจับโบและการผูกโบแบบง่ายแบบยากมีหลายวิธีครับ ก็วันนี้ขอเสนอแบบง่ายๆให้ดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะจัดโบผูกโบให้เป็นนะครับผม สีของโบและขนาดของโบก็มีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งการเลือกใช้โบก็มีหลายวัตถุประสงค์นะครับ ตามโทนสีต่างๆ ตามความชอบของลูกค้าบ้าง ตามความเหมาะสมกับการจัดเข้าช่อกระดาษเข้าช่อดอกไม้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันโดดเกินไปนะครับ การใช้โบและการเลือกสีโบก็สำคัญเช่นกันนะครับ จะซอฟต์หรือจะเด่นก็ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ อุป อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโบนะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ตัวริบบิ้นที่จะทำโบนะครับ และสีที่ลูกค้าต้องการ วันนี้เรานำ ริบบิ้นสีแดงนะครับ มาทำเป็นโบให้ดูนะครับผม อย่างที่สองเลยคือกรรไกรตัดกระดาษหรือนำเพื่อนำมาตัดริบบิ้นนะครับผม จะเป็นกรรไกรแบบคมๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลวดทองนะครับ ซึ่งเอาไว้รัดโบนะครับ แล้วก็บังคับในการรัดเข้าช่อด้วยนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะใช้ริบบิ้นแล้วก็ตัดยาวๆนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะทำเป็น เส้นไว้รัดกับ ช่อนะครับผม ยาวๆ ต่อไปก็ขอเชิญรับชมการจัดริบบิ้นแบบ ง่ายๆดูก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ <laughs>